ก็ใกล้สิ้นปีแล้วครับ นะฮะ ต้องประหยัดครับปีหน้าของแพง <laughs> นะกินตามอัตภาพ วันนี้วันที่ 30 ธันวา 2566 เป็นวันหวยออกเหมือนกันนะ <laughs> แต่ไม่ได้เล่นหวยเสียดายตังค์ มื้อนี้ก็มีแต่ ไข่พะโล้นะฮะแล้วก็กาแฟ มาดู YouTube ดูNetflix ดูอะไร กินกันง่ายๆ ก็ ต้องประหยัดนะน้ำเปล่า <laughs> ห้องรกไปหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวต้องทำความสะอาด ก่อนปีใหม่รกเลย ของเต็มไปหมดรุงรัง